เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากาสีมาจับตัวเด่นนะครับจับคู่เด่น นะครับให้เพื่อนๆก็คือลาวพัฒนานะครับเฮาสีมาจับคู่เด่นนะครับหลังจากที่เฮากานะครับในคลิปก่อนหน้านี้เฮากาจับคู่ชุดนะครับให้เพื่อนๆไปเนาะนะครับในงวดนี้นะครับได้เลขน้อยตัวเพราะว่าได้แต้มเพียงสองแต้มเท่านั้นนะครับเนาะได้สองแต้มกับสี่แต้มละสิบคู่กับสิเป็นเลขยี่สิบคู่นะครับเพราะว่าได้สองแต้มแต้มเจ็ดและแต้มศูนย์เนาะนะครับก็เฮาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนี่คือชุดทั้งหมดเลยยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่นะครับเนาะถ้าผู้ใดบ่ตัดเกายี่สิบคู่นี้เลยนะครับเนาะนะครับยี่สิบคู่นี้นะครับเนาะแถวละสิบคู่ นะครับถ้าบ่ตัดนะครับมีทั้งหมดอยู่เท่านี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะทั้งหมดยี่สิบคู่แล้ววันที่เขามาจับตัวเด่นเพื่อนๆโดยเลขเด่นนะครับโดยเลขเด่นของเราคือสูตรนี้นะครับสูตรที่โตนี่เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินดีมากๆเลยคือสูตรนี้นะครับ นานมากกว่าจะหลุดนะครับกว่าจะหลุดหนึ่งงวดในนานนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สองแปดนะครับเนาะสองแปดตรงๆเลยนะครับ แล้ววันที่นี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ เข้าก็จับออกมาเป็นตัวนี้นะครับโดยแต่โดยเลขเล่นตัวนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบคู่จับออกมาเหลือสิบเอ็ดคู่นะครับเหลือสิบเอ็ดคู่นะครับเป็นคู่ชุดเด่นในกรอบสี่เหลี่ยมนี่เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับแล้ววันที่นี่นะครับเฮาสีมาจับตัวเด่นนะครับอีกเทียหนึ่งเพราะว่าตัวใดจะเด่นที่สุดนะครับเนาะแล้วก็วิ่งนะครับตัวใดจะเป็นตัววิ่งตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเฮาเสียเบิ้งในสูตรนี้นะครับเนาะเราจะจับอยู่ในชุดสิบเอ็ดคู่นี่แหละนะครับเพื่อจะเป็นตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ้งตัวที่เอามาจับเป็นตัวเด่นก็จะเป็นสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้ามีอยู่ห้าสูตรนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่หนึ่งและสองก่อนนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งและสองก็คือตัวนี้นะครับเดินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่งวดนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ ในเลขตัวนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเลขชนกันไปที่แปดกับเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์เลขชนกันสองตัวนะครับชนแปดกับชนเก้านะครับแล้วแปดก็มานะครับแปดมากระจายเลยนะครับเนาะนะครับแปดมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ สองแปดเจ็ดแปดนะครับเลขออกในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับแล้วสำหรับงวดนี้นะครับในสูตรนี้นะครับเข้าประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสูตรที่หนึ่งได้ไปที่ห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่สองได้สามสี่ห้านะครับการประมวลผลกับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับห้าหกเจ็ดแปด นะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สาม สี่ ห้าเดี๋ยวห้องว่างสองสูตรนี้ก่อนนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะใช้ใช้ดีเลยนะครับสูตรที่หนึ่งห้า นะครับ หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับสาม สี่ ห้าเนาะสาม สี่ ห้า นะครับ สูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะถ้ามองตัวนี้แล้วนะครับเลขมันจะชนกันไปที่เลขห้านะครับจะชนกันไปที่เลขห้านะครับเนาะเอานะครับนะเราสิไปเบิ่งสูตรที่สามและสี่นะครับเพื่อจะเทียบนะครับ เบิ่งทุกวัตถุสูตรก่อนนะครับสามและสี่ก็เดินมาเท่ากันนะครับในงวดนี้ก็เป็นงวดที่ร้อยสี่สิบห้ากันนะครับร้อยสี่สิบห้า นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นสูตรที่สามนี่หลุดนะครับแต่ว่าสูตรที่หนึ่งไอ้สูตรที่สูตรที่สามนี่เข่านะครับสูตรที่สี่หลุดนะครับเนาะสูตรที่สี่หลุดเป็นงวดที่สองแล้วนะครับเนาะแต่ว่าเลขกับเขาคือเขานะครับเนาะแปดนะครับเจ็ดนะครับแปดกับเจ็ดนี่มาด้วยกันเลยนะครับเลขออกเจ็ดแปดนะครับเลขออกแปดเจ็ดแปดนะครับเนาะในเลขบนนะครับในเลขเลขเลขล่างก็ไปที่สองแปดเลขแปดตัวนี้ก็มานะครับเนาะสูตรที่สี่นี่หลุดเลยนะครับเนาะแล้ววันสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับเนาะได้ตัวนี้นะครับสูตรที่สามเลยสองหนึ่งศูนย์เก้า นะครับสองหนึ่งศูนย์เก้านะครับเราบานนี้สูตรที่สี่ได้ห้าหกเจ็ดแปดนี่นะครับเดี๋ยวงวดนี้คงจะมาหรือเปล่านะครับเนาะงวดนี้คงจะมาแต่ว่าถ้ามันชนไหมมันชนไหมนะครับเนาะมันชนสูตรที่หนึ่งที่สองหรือไม่ยังในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับตัวนี้นะครับสามสี่ห้าหกนะครับสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกนี่นะครับก็ไม่ชนนะครับ ไม่ชนในสูตรที่หนึ่งและสองนะครับ นะครับมีชนหกนะครับนะมีชนหก นะแต่ว่าไม่มานะครับไม่มานะครับ นี่นะครับเนาะในในงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้นะครับ นะครับงวดนี้นะครับสูตรสามสองหนึ่งศูนย์เก้าสูตรสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาว่างก่อนนะครับเนาะ นะครับเนาะในออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะหาตัวน้อยยักน้อยนะครับ ตัวน้อยนะครับเนาะนี่นะครับสูตรที่สามและก็สูตรที่สี่นะครับแล้ววันที่นี่ทางเขาจับกันออกมาแล้วนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับ กามันกับสีบชนนะครับไม่ชนเลยนะครับเนาะนะครับไม่ชนเลยแปด ห้าหกเจ็ดแปด นะตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองไม่ชนถามมันบ่ชนนะครับเนาะเลขอยู่ในนี้นะครับมันก็จะนะครับ ในเลขตัวนี้ นะครับมันก็จะมานะครับเนาะ จับคู่กันนะครับจับคู่กันมานะครับเนาะถามมันบ่ชนนี่จับคู่กันแต่ว่าตัวที่มันมานะครับตัวที่ตำแหน่งที่มาดีที่สุดก็คือตำแหน่งนี้ นะครับนี่นะครับตำแหน่งที่มานะครับ นี่นะครับตัวกลางนี่นะครับตัวกลางนี่มันจะมาทุกงวดนะครับตัวกลางนี่ มันจะมาทุกงวดในงวดที่ผ่านมานี่ก็ยุคกลางนี่ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นเก้าแปดแปดมานะครับเก้าแปดนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะเก้าแปดนะครับ นี่เก้าแปดตัวนี้หกเจ็ดนะครับในงวดนี้มันเป็นหนึ่งกับศูนย์นะครับเป็นหนึ่งกับศูนย์นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งกับศูนย์ บ้านที่นี่นะครับเนาะในในสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้ นะครับเท้ามาเทียบกับตัวนี้นะครับนะเอาไปดูไปดูตัวที่สูตรที่หาก่อนนะครับสูตรที่หา สูตรที่ห้าอ่ายังไม่หมดนะครับสูตรที่ห้าเอามาดูสูตรที่ห้าก่อนสูตรที่ห้านะครับเดินนะครับเลขสามตัวนี่นะครับเลขอันนี้เป็นเลขสามตัวเนาะ เดินมานี่นะครับเนาะในสูตรนี้เดินมา เก้าสิบสี่งวดผ่านไปนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้าสิบห้านะครับในสูตรที่ห้านะครับในงวดที่ผ่านมาได้สองสามสี่นะครับเลขสองไปที่ล่างนะครับเนาะออกสองแปด งวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้สี่ห้าหกนะครับสูตรที่ห้าได้สี่ห้าหกนะครับในงวดนี้เนาะสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกในสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าในสี่ห้าหกสี่ ห้าหกนะครับเอาสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกในตัวนี้ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะในเลขตัวนี้มันก็จะ ใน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 ตัวนี้เนาะ ในสูตรที่หนึ่งนี่นะครับมันจะได้ห้าหกเจ็ดแปดตัวนี้สามสี่ห้าอันนี้ชนห้าชนห้านะครับชนห้าเนาะนะครับแล้วก็เลขตัวที่มันมาทุกงวดก็คือแปดเก้าศูนย์นะครับสามตัวนี้มาทุกงวดนะครับแปดเก้าศูนย์แล้วบานที่นี่นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับ ในเลขตัวนี้มันจะมีเลขตัวที่มันอยู่ในสูตรที่หนึ่งและสองเนี่ยนะครับสูตรที่หนึ่งและสองเนี่ย นะครับอยู่ในสูตรที่หนึ่งและสองเนี่ยมันจะมีเลข เจ็ดและแปดนะครับมันจะมีเจ็ดและแปดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเจ็ดและแปดตัวที่ชนมาก็คือห้านะครับก็คือห้านะครับตัวที่ชนมาเนาะ นะครับก็คือห้าแล้ววันที่นี่โตนะครับที่มันชนในสูตรที่หกเนี่ยนี่คือสูตรที่หกนะครับตัวนี้สูตรที่หกสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีมากๆเลย ถ้าเป็นแปดเก้าศูนย์นะครับถ้าแปดเก้าศูนย์ถ้ามันมาทุกงวดนะครับมันมีแปดเก้าศูนย์ตัวนี้มันมีแปดกับศูนย์นะครับมันมีแปดและศูนย์นะครับนี่ครับแปดและศูนย์นะครับในตัวนี้นะครับแล้ววันที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะมีเลขศูนย์นะครับมันจะไม่มีเลขแปดนะครับตัวนี้มันจะมีเลขศูนย์ตัวเดียวก็คือตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขงวดนี้เอาว่าคือจะมั่วแท้เพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้นะครับก็จะเด่นไปที่เลขศูนย์นะครับเนาะนี่เด่นไปที่เลขศูนย์เลยนะครับเด่นศูนย์เลยนะครับ ในตัวนี้เด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์เลยนะครับเนาะนะครับศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันเป็นแปดเก้าศูนย์เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับเนาะตำแหน่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับเราก็จะให้วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับวิ่งศูนย์นะครับนะครับวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นะครับเนาะวิ่ง วิ่งศูนย์นะครับ ให้วิ่งศูนย์เลยนะครับแล้วมาในตัวที่มันชนนะครับตัวที่มันชนหลายสูตรอยู่ในนี้นะครับเนาะมันก็จะชนสูตรที่หนึ่งที่สองก็คือตัวนี้ ตัวเลขห้าเนี่ยนะครับแล้วก็มาชนตัวนี้ด้วยห้า นะครับแล้วก็มาชนตัวนี้ด้วยคือเลขห้านะครับเลขห้าก็จะชนเป็นหนึ่งสองสามสี่เลย นะครับ ชนมาถึงสี่ตัวเลยนะครับเลขห้าจะวิ่งศูนย์นะครับ นะครับแต่ว่านะครับถ้าเป็นศูนย์ห้านะครับถ้าเป็นศูนย์ห้านี่ มันจะไม่เข้าแต้มนะครับถ้าเป็นศูนย์ห้าจะไม่เข้าแต้มเพราะว่าแต้มมันจะมีแต้มเจ็ดกับแต้มศูนย์นะครับถ้าศูนย์ห้าห้าแต้มไม่มีนะห้าแต้มไม่มีนะครับไม่มีห้าแต้มนะครับศูนย์ห้าไม่มีห้าแต้ม นะครับไม่มีห้าแต้มถ้าเป็นศูนย์นะครับถ้าจะเป็นตัวที่มันเข้าแต้มก็คือศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดจะเข้าแต้มนะครับก็คือจะตรงกับตัวนี้นะครับศูนย์เจ็ด นี่ครับ นี่นะครับเนาะศูนย์เจ็ดนะครับเพราะว่ามันจะจับคู่กันมานะครับมันจับคู่กันมาหลายงวดในสูตรนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับตัวที่เข้าแต้มก็คือศูนย์แล้วก็เจ็ด นะครับ นี่ครับเนาะตัวที่เข้าแต้มมีตัวเดียวแต้มศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ศูนย์ตัวนี้นะครับเนาะถ้าถ้าศูนย์ถ้าแปดเก้าศูนย์มาทุกงวดนะครับถ้าตัวนี้มันมาทุกงวดมันก็จะเด่นไปที่เลขศูนย์นะครับเด่นไปที่เลขศูนย์นะครับเพราะว่าเลขศูนย์ตัวนี้มันมาชนกับตัวนี้นะครับมาชนตัวนี้นะครับแล้วถ้าศูนย์นะครับเนาะถ้าศูนย์ถ้าศูนย์ศูนย์มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมศูนย์ศูนย์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะให้ไปที่ศูนย์เจ็ดเนี่ยครับศูนย์เจ็ดนะครับเลขในงวดนี้ไปที่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับเพราะว่าเด่นศูนย์มันจะมีอยู่แสงสองแต้มนะครับเพราะว่าแต้มมันมีอยู่สองตัวก็คือเจ็ดและศูนย์ศูนย์อะไรได้เจ็ดก็ศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรได้ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ก็จะมีศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์สองคู่นี้นะครับ นะครับในตัวนี้เนาะนะครับ เด่นศูนย์นะครับงวดนี้เด่นศูนย์ นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับ ตัวที่เด่นจะมีอยู่สองคู่นี้นะครับศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับเนาะนะครับแล้วตัวที่มีศูนย์ก็จะมีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับมีเท่านี้นะครับเนาะนะครับในเลขชุดนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดคู่เด่นนะครับอ่าสิบเอ็ดคู่เด่นนี้นะครับถ้าใช้ฟันธงนะครับฟันธงก็ฟันธงไปที่ศูนย์ เจ็ด และศูนย์ศูนย์ ในงวดนี้สองคู่ชุดนะครับ สำหรับคู่เด่นนะครับ นะครับ ไปที่ศูนย์นะครับในงวดนี้เนาะศูนย์นะครับไปที่ศูนย์ ตัวที่มีศูนย์นะครับเนาะ ก็มีคู่เด่นอยู่สองคู่นี้นะครับ สองคู่นี้แต่ว่านะครับเรายังไม่ไปดูหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับเนาะถ้าเข้าไปเบิ่งหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับในหลักสิบหลักหน่วยล่างนั้นนะครับเนาะในหลักสิบหลักหน่วยล่าง นะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับเนาะหลักหน่วยล่างนะครับสูตรเจ็ดตัวนะครับเนาะนะครับ เจ็ดตัวนะครับหลักหน่วยล่างตัวนี้จะมาแบบนี้นะครับเนาะมาแบบนี้นะครับ นะครับมาหอนวันนี้นะครับเราก็ปรับสูตรใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นตัวนี้นะครับปรับสูตรใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นตัวนี้มาแบบนี้นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้นะครับก็นะครับในตัวนี้ก็แปดนะครับก็จะมาที่หลักหน่วยออกสองแปดนะครับก็แปดตัวนี้นะครับเอาไปใส่เลขตัวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดตัวนะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วนะครับสำหรับหลักหน่วยได้ไปที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับนะครับหลักหน่วยนะครับไปที่นะครับสองนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับแล้ววันเขาจะไปเบื้องหลักสิบนะครับหลักสิบนะครับสำหรับหลักสิบนะครับในหลักสิบนั้นไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับในหลักสิบนะครับ อันนี้คือดับหลักสิบนะครับไม่มาหลักสิบล่างนะครับสิบล่างนะครับ มีหลุดหนึ่งงวดแล้วงวดล่าสุดนี้ดับศูนย์สองมานะครับเนาะงวดนี้ดับห้านะครับดับไปที่เลขห้านะครับสูตรที่หนึ่งเนาะหลักสิบ หลักสิบล่างดับไปที่เลขห้านะครับหลักสิบล่างดับไปที่เลขห้านะครับ สิบล่างดับไปที่เลขห้านะครับต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองก็ดับแบบนี้นะครับสำหรับดับสิบล่างนะครับ ดับแบบนี้นะครับเนาะ ไม่มานะครับ ดับสิบล่างงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขหนึ่งนะครับเลขสองมาออกสองแปดงวดนี้ดับห้านะครับดับห้าซ้ำกันนะครับ ซ้ำกับสูตรที่หนึ่งเนาะดับห้า นะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามดับหลักสิบนะครับ ดับหลักสิบก็เดินแบบนี้นะครับเนาะมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับเดินยาวนะครับเนาะมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับสะดุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อนะครับงวดล่าสุดนี้ดับหนึ่งนะครับ ดับหนึ่งก็สองมานะครับในหลักสิบล่างออกสองแปดนะครับ ในงวดนี้ดับศูนย์นะครับดับศูนย์นะครับเนาะก็ดับศูนย์ ดับศูนย์นะครับดับศูนย์ล่างนะครับเนาะดับศูนย์ ก็จะเป็นดับศูนย์นะครับ ดับศูนย์นะครับสำหรับตัวที่นะครับบติดดับก็จะมีนะครับ ดับไปสองดับไปสองตัวนะครับสามสูตรดับสองตัวก็จะมีหนึ่งนะครับตัวที่ไม่ติดดับก็จะมีหนึ่งนะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับนี่คือตัวที่ไม่ติดนะครับ นะครับสำหรับตัวที่ติดในหลักหน่วยก็จะมีเก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะตัวนี้ในเลขในเลขในเลขล่างนะครับศูนย์ศูนย์ตัวนี้นะครับก็จะติดดับไปในในเลขล่างนะครับแต่ว่าเลขบนมาได้นะครับบนมาได้นะครับเนาะบนมาได้ตัวนี้มันเป็นบนล่างนะครับบนล่างนะครับเนาะนะครับสำหรับถ้าจะเป็นเลขล่างนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นล่างไม่ได้นะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นบนนะครับก็จะเป็นบนได้ล่างไม่ได้นะครับเนาะนะครับแล้วตัวนี้ศูนย์เจ็ดเนี่ยครับศูนย์ นะครับศูนย์ ติดดับในหลักสิบแล้วก็ติดดับในหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น ศูนย์ติดดับในหลัก ในหลักสิบก็ติดนะครับในหลักหน่วยก็ติดเพราะฉะนั้นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ ไม่ใช่เลขล่างนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลขบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลขบนนะครับตัวนี้จะเป็นเลขบนถ้าเป็นเลขล่างนะครับเนาะอ่าถ้าเป็นเลขล่างตัวนี้ก็คงจะเป็นบนนะครับครับถ้าเป็นเลขล่างนะครับเลขล่างเราก็จะไปที่นะครับถ้าเป็นหลัก สิบหลักหน่วยนะครับเนาะไปที่หลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยมีสองนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้ามาได้นะครับเนาะ สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับเนาะก็คือเลขล่างมาได้นะครับ สอง ห้ามีห้านะครับในหลักหน่วยมีห้า สองมีสองนะครับห้า สองมีสอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ไม่ได้นะครับเนาะแปด เก้ามีแปด เก้า เก้าไม่ได้นะเก้าในหลักหน่วยไม่ได้นะครับเนาะเก้าในหลักหน่วยไม่ได้ นะครับแปดในหลักหน่วยได้นะครับเนาะนี่ก็จะเป็นล่างนะครับ สอง แปดนะได้นะครับมีแปดในหลักหน่วย นะครับ สามเจ็ดมีเจ็ดในหลักหน่วย สองสามมีสามในหลักหน่วยไอ้เจ็ดสามสามในหลักหน่วยแปดสองสองมีหลักหน่วยนะครับเนาะ หลักสิบนะครับหลักสิบมีสองนะครับมีสองได้นะครับเนาะหลักสิบ หลักสิบนะครับมีสองได้นะครับ ห้าหลักสิบหลักสิบไม่มีห้าติดไม่ได้นะครับห้าสองหลักเลขห้าติดหลักสิบนะครับ แล้วก็เก้าแปดเก้าแปดได้นะครับนะเก้าแปดได้นะครับเก้าแปดได้สองแปดมีสองในหลักสิบ ได้นะครับสองแปด สามเจ็ดมีสามในหลักสิบนะครับ เจ็ด ในหลักสิบมีเจ็ดสามแปดสองมีแปดในหลักสิบได้นะครับเนาะนะครับก็จะได้ไปที่คู่นี้นะครับก็คือคู่ล่างนะครับเนาะ หนึ่งสองนะครับหนึ่ง หนึ่งตัวที่ตัวที่ตัวนี้มาล่างมาไหนครับเนาะ อันนี้จะเป็นเฉพาะล่างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ตัวนี้ก็จะเป็นบนนะสองคู่นี้มาล่างไม่ได้นะครับนะสองคู่นี้ต้องต้องเป็นบนเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับเราก็จะให้เป็นมีโอกาสลุ้นบนล่างมากเลยในตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าเลขมันเป็นอันนี้ตัวนี้จะเป็นบนนะครับตัวนี้จะเป็นบนเลยนะครับถ้าตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นล่างนะครับถ้าล่างตัวนี้มันจะเด่นห้านะครับเนาะถ้าล่างจะเด่นจะเป็นเด่นห้านะครับเลขก็จะเป็น นะครับ ห้าศูนย์เจ็ดนะครับห้าศูนย์เจ็ดนี่เป็นบนได้นะครับห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะนะครับสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับได้นะครับ นะครับสำหรับเลขนะครับสอง ถ้าเป็นคู่สองตัวล่างนะครับเราก็จะให้ไปที่สองห้านะครับสองห้า นะครับสองห้านะครับเนาะ ให้ไปที่สองห้านะครับมีคู่สองห้าที่มาล่างได้นะครับอันนี้เป็นคู่ล่างนะครับเนาะเป็นคู่ล่าง นะครับเป็นคู่ล่างนะครับสองห้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นสามตัวนะครับถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็นนะครับถ้าเป็นเลขสามตัวเนาะห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเพราะว่าศูนย์เจ็ดนี้จะต้องเป็นบนนะครับไปล่างไม่ได้นะครับไปล่างไม่ได้ต้องเป็นบน นี่นะครับสามตัวนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด สำหรับเลขสามตัวบนนะครับสามตัวบนลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะเอานะครับผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเลขเด่นของเฮานะครับไปที่สามคู่ชุดนี้นะครับเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สองห้านะครับแล้วก็ตัวที่เฮาแต้มสีนี่คือตัวเด่นนะครับทั้งหมดนี้สิบเอ็ดคู่นะครับเนาะแล้วก็หมดนี้ยี่สิบคู่นะครับคัดออกมาแล้วเหลือสิบเอ็ดคัดอีกนะครับเนาะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับเหลือเก้าคู่นะครับเหลือเก้าคู่ นะครับแล้วก็เหลืออีกสามคู่แล้วก็คู่ชุดเดียวสามตัวนะครับเนาะอันนี้เป็นสามคู่สองตัวสามคู่นะครับเนาะแล้วก็สามตัวตรงเข้าไปให้ไปที่ห้าศูนย์เจ็ดชุดเดียวนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเสียไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเอากระทิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราลงจะหน่อยนะครับ จอใหญ่พดเออนี่นะครับเนาะเห็นหมดบ่นะครับเนาะนี่นะครับประมาณนี้นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเซียวไว้เพียงสำเนียงกล้ามเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสำหรับเลขห้องตัวนี้เด้อนะครับมันอาจจะดูเยอะแต่ว่าเลขมันตัวเดียวกันนะครับอันนี้ step หนึ่ง step สองนะครับ step สามนะครับเนาะมันสาม step นะครับเอาวิ่งศูนย์นะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงสำนี้นะครับสามคู่เด่นในกรอบสี่เหลี่ยมนี้อย่าลืมนะครับจัดให้หมดเลยนะครับเนาะในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้อย่าให้เอาให้หมดเลยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ